สวัสดีครับ วันนี้พวกเรามานำเสนอเรื่อง
ชีวิตในทะเลและมหาสมุทรจากปะการังถึงสัตว์น้ำหลากหลายสายพันธุ์
จาก
เฮ้ยโส ไอที่เราพูดเมื่อกี้มันคืออะไรอะ
ไม่รู้ดิ ล้อเล่นหน้า เมื่อกี้เราพูดถึงชีวิตในทะเลและมหาสมุทรไง
อ้าว แล้วชีวิตในทะเลและมหาสมุทรมันมีอะไรบ้าง
ไปดูกันเลย
มหาสมุทรเป็นแหล่งชีวิตที่หลากหลายและน่าทึ่ง เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตตั้งแต่ปะการังเล็กๆ จนถึงสัตว์น้ำขนาดใหญ่ วันนี้เราจะพาคุณไปสำรวจชีวิตในมหาสมุทรอันกว้างใหญ่
เจอแล้ว หาตั้งนาน นอนเร็วนี้เนี่ย โอ้นั่งก้มหน้าซะด้วยโสหลับไปเนี่ยโสตื่นก่อนโส ไอ้โสเราไม่ได้จะถามอะว่าใต้ทะเลและมหาสมุทรมีอะไรบ้าง
อ๋อ ในมหาสมุทรก็มีปะการังไง ปะการังเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นฐานสำคัญของระบบนิเวศทางทะเลเลยนะ พวกมันเนี่ยจะสร้างแนวปะการังเพื่อให้เป็นที่อยู่อาศัยของปลาน้อยใหญ่และสัตว์น้ำอีกมากมาย
เฮ้ย เฮ้ย เด็กๆรู้เปล่าว่าในทะเลอ่ะมีสัตว์น้ำอะไรอีกบ้าง
อ๋อ เรารู้ ก็พวก กันชนหน้ารถกางเกงในถุงพลาสติกยางรถยนต์แล้วก็พวกขวดพลาสติกมากมายไงล่ะ
ไม่ใช่
อ้าว
ปลาฉลาม
อ๋อเต่าไงล่ะ
ปลากระเบนราหู
แล้วก็พวกปลาตัวเล็กไงล่ะ
อ้าวแล้วพารู้เปล่าว่าในทะเลอ่ะปลาตัวเล็กมันใช้ชีวิตยังไง
ไม่รู้อะ
เฮ้ยแต่เรารู้นะ
อ้าว
ปลาตัวเล็กๆเนี่ยจะคอยอาศัยอยู่ในแนวปะการัง เพื่อให้รอดจากนักล่าที่โหดร้ายทางทะเล
โหโส ความรู้เยอะจังอะแล้วฉลามรู้ปะ
ไม่รู้
ผมเห็นรู้ไหม
รู้สิ
อ้าวรู้เฉย
ปลาฉลามอ่ะเป็นสัตว์น้ำที่มีขนาดใหญ่มาก
แค่นี้เหรอ
จะมีแค่นี้ยังไงล่ะปลาฉลามอ่ะมีบทบาทสำคัญมากใต้ท้องทะเลพวกมันอ่ะคอยควบคุมประชากรใต้ท้องทะเล เพื่อให้ท้องทะเลอ่ะมีความสมดุลมากขึ้น
ตอนนี้เราเจอผู้โชคดีแล้วนะครับ อยู่ตรงนั้นไง ไปดูกันเลยครับ เฮ้ย ขอโทษนะครับ ไม่ทราบว่าคุณรู้จักสิ่งมีชีวิตอะไรในท้องทะเลบ้างครับ
อ๋อปลากระเบนลาหูครับ
แล้วรู้ไหมครับว่าปลากระเบนราหูนะครับเป็นยังไงบ้าง
อ๋อปลากระเบนราหูนะครับ เป็นสัตว์น้ำที่งดงามและมีความสง่างามอย่างมาก พวกมันเป็นส่วนหนึ่งของความหลากหลายทางชีวภาพ ที่ทำให้มหาสมุทรมีความน่าตื่นตาตื่นใจ
ขอบคุณมากนะครับ
พอเพียงทำอะไรอยู่ พอเพียง นายเป็นอะไรหรือเปล่า
เป็น
อ้าวนายทำอะไรอยู่เหรอ
อ้าวดูเต่าอยู่
นี่เต่าเหรอ
ใช่
ทำไมนายถึงดูเต่าอ่ะ
เพราะเต่าอ่ะมันอยู่มานานหลายล้านปี พวกมันมีบทบาทสำคัญมากในการรักษาสมดุลของหญ้าทะเลและแนวปะการัง
ชีวิตในมหาสมุทรไม่ได้สำคัญแค่ปลาตัวใหญ่ แต่ปลาตัวเล็กๆก็มีบทบาทในการทำให้ระบบนิเวศสมดุล
ทุกชีวิตในมหาสมุทรมีความสำคัญและเชื่อมโยงกัน มนุษย์เราควรร่วมกันอนุรักษ์และดูแล เพื่อให้มหาสมุทรยังคงความงดงามและเป็นแหล่งชีวิตของอนาคต
สงสัยกันไหมครับว่าเพื่อนผมหายไปไหน ก็อยู่นี่แล้วไง ส่วนอีกคนเหรอครับ ก็อยู่ตรงนี้ไง
ให้เราร่วมมือกันรักษาทะเล
เพื่อให้ชีวิตในมหาสมุทร
ยังคงอยู่กับเราไปอีกนานแสนนาน ผมนายวัชรวีแก้วโสภิต
ผมเด็กชายโอภาโสวงกสิทธิ์
ผมนายหาทิตผิวเหลือง
พวกเรามาจากชั้นม.4/1 โรงเรียนอรุณวิทยา พวกเราขอจบการนำเสนอ ชีวิตในทะเลและมหาสมุทรไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ